เราจะไม่พูดก็ไม่ได้เลยก็คือในส่วนของราคา นะครับ ราคาเนี่ยก็เป็นที่ที่ถกเถียงกันว่าเฮ้ยราคามันค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ตัว performance เนี่ยที่เราเห็นหลักๆเลยก็คือในส่วนของความ smooth นะครับ ในส่วนของความ smooth แล้วก็ตัว CPU ใหม่นะครับ มีความแรงมากยิ่งขึ้น นะครับ ตัว ขนาด พื้นที่การจัดเก็บนะครับ อยู่ที่2เทราไบต์นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับที่ ราคาอาจจะแรงสักนิดหนึ่งก็คือไม่ว่าจะตัว CPU ที่แรงขึ้น แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ที่ดีขึ้น นะครับ แล้วก็ตัวอะไรครับ ตัวพื้นที่จะเก็บ ที่เพิ่มขึ้นมาเป็น2เทราไบต์ที่เอาง่ายๆครับ user ได้เครื่องมาก็ไม่ต้องไปซื้อตัว M.2 SSD มาใส่ละ2เทก็เอาจริงๆ ถ้าเป็น standard 2เทนี่ก็คือไหวอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีการ เล่นเกมเยอะ หรือว่ามีตัวเกมที่เพื่อนๆสนใจเยอะ หรือว่าดาวน์โหลดกันมาแล้วมากมาย ก็อาจจะต้องไปซื้อเพิ่ม ก็อาจจะไม่พอ แต่ถ้าเป็น user ธรรมดาอย่างเราเนี่ย ที่เล่นเกมบางส่วนไม่ได้แบบเล่นเกมเยอะมาก หรืออีกชุดหนึ่งก็คือคนที่เล่นแผ่น นะครับ เล่นแผ่นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัว2เทก็ค่อนข้างที่จะเอาอยู่เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วผมคิดว่าเฮ้ย2เทเนี่ยอาจจะต้องขยับแน่เลยในอนาคตนะครับ แต่ผมคิดว่า2เทถ้าเริ่มต้น2เทก็ถือว่าโอเคแล้ว1เทก็ ถ้า1เทในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะเต็มเหมือนกันแหละนะเต็มเหมือนกันแหละ ก็ค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันถ้าหลาย ๆ เกมที่เราชอบมากๆ2เทถือว่าโอเคนะ ในความจุที่เพิ่มขึ้นมา ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ราคามันแรงด้วยแหละ ผมคาดว่านะ2เท แล้วก็ความแรงที่มากขึ้นตัว CPU แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ของเขา แล้วก็ตัวรูปทรงที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปจริงกันอีกทีหนึ่งตอนที่มันมีการวางขายหรือว่าเปิดตัวที่มีข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดในส่วนของราคาที่มันแบบโอ้โหที่เกมเมอร์นะครับ เห็นราคานี้แล้วก็สะดุ้งกันเลยนะครับ ก็คือ ออกมาเนี่ยนะครับ ก็คือ 20,000 กว่า 20,000 กว่าบาท ในไทยเนี่ยคาดว่าเกิดเปิดตัวจริง ๆ เลยในตัวเครื่องที่มันเป็นเครื่องที่ออกขายเนี่ย นะครับเป็นตัวเครื่องที่เป็นตัวเครื่อง PS5 Pro ตัวขายเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ราวๆนะ 25,000 25,090ไหม 25,090 บาทไหม ประมาณนี้ได้ไหม อันนี้คือการคาดเดาของช่อง ZAPELLDER6 นะครับ เพื่อนๆมี ข้อแนะนำหรือว่าข้อสงสัยอะไรจะพูดคุยกันได้นะครับในส่วนของราคา แล้วราคาเนี่ยนะครับ เป็นราคาที่แบบว่า แพงขึ้นมาด้วยนะครับ ในตัว gen นี้ ราคาที่มันแพงขึ้นมานะครับคุณได้อะไรบ้างคุณได้ตัวเครื่องใหม่ ตัว รูปลักษณ์ ที่อาจจะใหม่ไหม ก็มี3ขีดมีความยาวมากขึ้นแต่ลักษณะคล้ายๆตัวเครื่องของ Slim ที่แต่มีความกว้างยาวมากกว่าแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ตัวจอเป็นแบบตัวจอเหมือนเดิมถูกต้องไหมถ้าเราเห็นนะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้ก็คืออะไรครับความ smooth ของตัวเกมที่นำมาเล่นบนตัวเครื่อง PS5 Pro แล้วก็ตัวเกมใหม่ๆที่มันอาจจะมีการ upscale ที่ดีขึ้นมี ตัวเทคโนโลยี AI ที่มา support กับตัวเกมที่ใช้ AI ในการที่อาจจะมีการใช้ AI มากยิ่งขึ้นนะครับในอนาคต ผมว่าตรงนี้ก็อาจจะ มารองรับกับเครื่องตัว PS5 Pro ด้วยนะครับ ในส่วนของราคาเพื่อนๆคิดว่ายังไง มันเหมาะสมกับตัวเครื่องไหมหรือว่า มันอาจจะแพงไปแต่ความจริงเนี่ยหลายๆท่านก็หลายๆการที่เขารีวิวรู้สึกว่ามันราคาแพงไปนะ เพราะว่า ตัวใส่แผ่นก็ไม่มีมาให้แต่แถมราคา 20,000 กว่า นะครับตัวนี้ก็อาจจะดูว่ามันแพงจริงๆเนี่ยนะครับผมก็ว่ามันแพง แต่ถ้าเราไปมองกลับกันว่าเฮ้ยคนที่รอ PS5 Pro เนี่ยเราหวังว่าเราจะไป PS5 Pro โดยที่ว่าเรายังเก็บเงินอยู่เราไม่ไป PS5 ธรรมดา เราจะ ไป PS5 Pro หรือว่าเป็น PS5 Slim ดีธรรมดา ผมคาดว่านะครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะเราพร้อมแล้วผมเคยพูดอยู่คลิปใดคลิปหนึ่งว่าถ้าเป็น PS5 Pro มาราคามันก็ต้องโปรแน่นอนถูกต้องไหม ผมเคยว่าผมจำไม่ถ้าผมคาดไม่ผิดเนี่ยผมเคยพูดถึงราคามาแล้ว ถ้าเครื่องมันออกมาราคามันต้องโปรแน่นะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยตัวเครื่อง PS5 ธรรมดามันอยู่ประมาณ 17,000 ไหม 17,000 หรือหมื่นกว่าบาท 15,000 16,000 เนี่ย 14,000 15,000 16,000 17,000 คือไล่ทุกราคาเลยนะครับ แน่นอนตัวโปรออกมาผมคาดว่ามันก็จะอยู่ประมาณ 20,000 แล้วก็อาจจะมีถึง 25,000 นะครับในการเปิดตัวขาย ในบ้านเราในประเทศไทย นะครับเพื่อนๆรับได้ไหมแต่สำหรับคนที่รอ PS5 Pro คุณจัดเลย นะจัดเลยครับจัด PS5 Pro ไปเลยนะครับ ผมเชียร์นะผมเชียร์ PS5 Pro ไปเลย นะครับ1คุณได้อะไรมั่งคุณได้ตัว CPU ใหม่ฮาร์ดแวร์ใหม่ตัวหน้าตาใหม่แล้วก็ตัว พื้นที่จัดเก็บ เป็น2 เท ความ smooth ในเกมสีสันที่ดีขึ้นมีการเร่งเม็ดสีที่ดีขึ้น มีการใช้ AI เข้ามาเกี่ยวข้องณปัจจุบันผมคิดว่า มัน มันคุ้มแล้วถ้าคุณเล่น PS4 อยู่แล้วคุณขยับไป PS5 Pro เนี่ย มันเป็นอะไรที่คุ้มแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าต้นข้อมูลจะโดนด่าแบบว่าต้นที่แบบว่าเอ้ยออกมาเปิดตัวแล้วก็รูปลักษณะนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปจบที่ราคาที่แพงกว่า ปัจจัยหลักคือราคาที่แพงขึ้น คุณรับตรงนี้ได้หรือไม่นะครับคุณรับตรงนี้ได้หรือไม่แล้วก็ราคา 20,000 กว่าเนี่ยคุณจะไม่ได้ช่องใส่แผ่น นะที่เขาถกเถียงกันอยู่ว่าเฮ้ยไม่คุณไม่ได้ช่องใส่แผ่นนะครับแต่ผมมองไปว่าคุณเก็บตังค์เพื่อซื้อโปรแล้วไปโปรดีกว่า ให้มันจบไป ไม่ต้องมีข้อครหาว่าเฮ้ย PS5 Pro ว่ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงมีแบบลูกเล่นอะไรของมันอะที่มารองรับถูกต้องไหมครับแต่ผมคิดว่าคนที่ใช้ PS4 Slim PS4 Pro เนี่ยไป PS5 Pro ไปเลยแล้วก็รอไป PS7 เลย ถ้าคุณจะเปลี่ยนอะนะผมคาดว่าอย่างนั้นนะผมคาดว่าอย่างนั้น เพื่อนๆมีข้อแนะนำหรือว่าข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมอาจจะพูด2อย่างนะวันนี้ก็คืออาจจะเป็นส่วนของข้อที่โดนด่าแล้วก็ข้อที่น่าสนใจของคนที่อยากจะได้มันนะ โอเคครับก็วันนี้ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง ZAPELLDER6 ด้วยนะครับ1ไลค์1 Subscribe ของเพื่อนๆและของทุกคนนะครับมีคุณค่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่าอันใหญ่ยิ่งกับเรามากๆไว้เจอกันคลิปหน้าอยากเจอกันอีกกดกระดิ่งเลยครับผมแล้วเจอกันนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับให้ข้อเสนอแนะให้ข้อแนะนำในการพัฒนาคลิปเราต่อไปผมดีใจมากถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำแล้วก็ตรงไหนผิดพลาดอะไรยังไงเราเพื่อนๆมีการแนะนำเข้ามาเนี่ยก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นเพื่อนๆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ช่องเราสามารถขับเคลื่อนไปได้เพราะงั้นเพื่อนๆสามารถแนะนำเราได้วันนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ